เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand นะฮะเอาละครับหวังว่าวิทยุคงตามกันทันนะฮะรับรับสัญญาณกันทันนะฮะ
ค่ะ
<laughs> อย่างรวดเร็วจริงๆ เอาละครับ
ค่ะ
จากธรรมกาย
ค่ะจบ
ตัดกลับมาที่เรื่องดราม่าโรงไฟฟ้าถ่านหินจังหวัดกระบี่
ที่บอกเป็นสองเรื่องใหญ่ๆนะ
เรื่องนี้
ดราม่ายาวเลยไหมคะ
หนังเรื่องนี้ยังอีกยาว
ยาวกว่าธรรมชโยไหมคะ
ยาวกว่าสิ
ยาวกว่านะ
ต้องยาวกว่า
โปรเจกต์เมกะโปรเจกต์
เรื่องของเรื่องนะฮะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาจะสร้างโรงไฟฟ้าพลังถ่านหินที่จังหวัดกระบี่
ถ่านหิน ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ามีคนค้าน มันก็ค้านนะนะฮะก็ว่ากันไปทีนี้ทีนี้ทีนี้กระบวนการในการที่จะก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะต้องทำการศึกษาผลกระทบ
อืม
ต่อสิ่งแวดล้อม
อี ไอ เอ นะคะ
ต่อสุขภาพชุมชนที่เรียกว่า
อีเอชไอเอ
อี ไอ เอ และ อี เอชไอ
ไอเอ
เอ เป็นสองส่วน
อ่า
และ และและในสองส่วนนี้เวลาทำการศึกษาก็ยังต้องแบ่งเป็น สอง paper นะ
อืมเป็นสองฉบับ
paper หนึ่ง คือมันเป็นสองฉบับฉบับหนึ่ง อี ไอ เอ ฉบับหนึ่ง อี เอช ไอ เอ แต่ทั้ง
ค่ะ
อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ เนี่ยในการศึกษาต้องศึกษาโดยแยกส่วนของโรงไฟฟ้า
ค่ะ
และแยกส่วนของท่าเรือขนถ่ายถ่านหิน
ใช่ เพราะมันต้องมีท่าเรือก่อน แล้วค่อยเอาพลังถ่านหินไปขนไป
มีท่าเรือมีโรงไฟฟ้าในการศึกษา อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ต้องศึกษาทั้งในส่วนของ ท่าเรือและก็โรงไฟฟ้าแยกกัน
ตัวโรงไฟฟ้า ค่ะ
ถูกไหมฮะ กระบวนการในการจัดทำรายงานผลการศึกษาเนี่ยเขาก็ศึกษาเสร็จแล้วล่ะ
ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
และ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 ไอ้ผลการศึกษาเนี่ยก็เข้าสู่กระบวนการไปตามปกติ
อืม
จากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตก็ส่งไปที่สำนักงานนโยบายและแผนสิ่งแวดล้อมที่เรียกย่อๆว่าสผกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
สผก็ผ่านต่อเข้าคณะกรรมการที่เรียกว่าคณะกรรมการผู้ชำนาญการ
อืม
คณะกรรมการผู้ชำนาญการก็ขอให้ปรับแก้รายงานผลการศึกษาผลกระทบบางส่วน
ค่ะ
ขณะเดียวกันก็ขอให้มีการตั้งคณะกรรมการไตรภาคี
สามฝ่ายขึ้นมา
สามฝ่ายขึ้นมาร่วมกัน ทบทวนพิจารณาตัวรายงานผลการศึกษา
ค่ะ
สามฝ่ายนั้นฝ่ายหนึ่งก็คือ ตัวแทนภาคประชาสังคมภาคประชาชน
ค่ะ
ก็กลุ่มต่อต้านนั่นแหละ
ที่มาต่อต้านกันที่ทำเนียบเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไป ประมาณนั้น
ค่ะ
ขณะที่มันอลเวงกันอยู่ในกรรมการไตรภาคีนั้นเกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบอยู่ๆประธานกรรมการไตรภาคีบอกไม่ไหวและขัดแย้งรุนแรงจบไม่ลงสั่งยุติ
ยกเลิกเลย
การทำหน้าที่ของคณะกรรมการไตรภาคี
ค่ะ
ขณะนี้เรื่องก็ค้างกันอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
เรื่องก็ค้างกันอยู่ตรงนั้น ก็ปรากฏว่าเรื่องก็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 ไอโครงการเนี่ยในสุดก็มีการส่งเข้าเอาคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติกพชเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
เพื่อที่จะตัดสินว่าจะเดินต่อไหมโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม จะเอาไม่เอา
แต่ย้ำนะนั่นนั่นในเชิงนโยบายนะ
ค่ะ
แต่ในทางกฎบัตรกฎหมายนั้นนะครับ อี ไอ เอ อี เอช ไอ เอ ของกฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องผ่านกระบวนการให้ครบถ้วนเสียก่อนจึงจะสร้างได้นะ
อืม ใช่ค่ะ
แยกเป็นสองส่วนนะ
ค่ะ
โดยนโยบายให้สร้างไม่ได้แปลว่าสร้างได้ทันทีนะ
ค่ะ
รายงานผลการศึกษาผลกระทบของคุณต้องผ่านให้เรียบร้อยก่อนนะเขาต้องมั่นใจว่าสร้างแล้วไม่เกิดกระทบนะเพราะคุณศึกษาและคุณหาทางป้องกันและ
ค่ะ อืม ไม่มีไม่ปัญหาแน่
ประมาณนั้น
ค่ะ
ทีนี้ทีนี้ขณะที่รายงานผลการศึกษาผลกระทบค้างเติ่งอยู่
ไกลไปก็มีปัญหาค่ะ
ซีกนโยบายซีกนโยบายเนี่ยเขาก็เอาโครงการนี้เข้ากรรมการกปชเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วกรรมการกปชขณะเดียวกันม็อบที่รู้เรื่องนี้ก็ตามมาประกบอยู่หน้าทำเนียบรอฟังผลการพิจารณาของของของกปช
อืม ปปช
เมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ จนจับตัวอะไรกันไปนะคะ
ในบัดดลนาทีที่กปชเนี่ยมีมติให้เดินหน้าสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม
ม็อบที่รอผลการประชุมกปชอยู่ข้างหน้าทำเนียบก็ม็อบทันที
ค่ะ
เรื่องมันก็บานปลายแกนนำม็อบห้าคนถูกอุ้มเข้าค่ายทหารมทบสิบเอ็ด
ค่ะ
คสช.ก็ดีรัฐบาลก็ดีก็ส่งตัวแทนไปเจรจากับแกนนำม็อบที่มทบสิบเอ็ด
ค่ะ
เจรจากันอย่างไรก็แล้วแต่ในที่สุดออกมา
ปล่อยตัวออกมา
ออกมาปล่อยตัวออกมาแล้วก็แกนนำก็มาสลายม็อบ
ค่ะ กลับบ้านกันไป
พร้อมกับบอกว่าอ่ะตัวแทนทหารตัวแทนรัฐบาลเขารับปากแล้วจะนับหนึ่งใหม่โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหิน
อืม บอกต้อง set zero
ต้อง set zero จะให้มาศึกษาให้จัดทำผลการศึกษาใหม่
ค่ะ ค่ะ
ประมาณนั้นแต่ว่าโฆษกรัฐบาลพลโทสรรเสริญก็ให้สัมภาษณ์แบบ
เสไก่อูใช่ไหมคะ
เสไกอูให้สัมภาษณ์แบบคลุมๆเครือๆตกลง
ไม่เคลียร์ ดูไม่ค่อยเคลียร์
ไม่เคลียร์วันแรกเนี่ยตกลงจะ set zero คือศึกษากันใหม่ไอ้ที่ศึกษาไว้แล้วฉีกทิ้งให้หมดมาศึกษากันใหม่หรือเอาผลการศึกษาที่ศึกษาไว้แล้วเนี่ยกลับมาทบทวนและให้ภาคประชาชนเข้ามาร่วมพิจารณาร่วมทบทวน
หรือจะยัง เออ เออ เดิม ค่ะ สื่อก็งงๆนะคะ ว่าตกลงยังไง
ก็งงมันจะเอาอย่างไร
นั่นน่ะสิ
จะฉีกทิ้งทำใหม่หรือเอาไอ้ของเก่าที่ทำไว้แล้วเนี่ยมาพิจารณากันต่อมาทบทวนเอาภาคประชาชนเข้ามาร่วมด้วย
อืม อืม ค่ะ
ทุกคนก็รอกันอยู่นะในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันพรุ่งนี้สิเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อวานที่มีประชุมครม.
อยากรู้เหมือนกันว่า
อยากได้ความชัดเจน
เรื่องที่ย้อนเข้าครม.เมื่อวานเนี่ยในที่สุดประเด็นที่ตั้งแท่นเข้าไปเนี่ยตั้งแท่นอย่างไรและออกมาอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
หลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนายกก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลง
ค่ะ
ไปฟังนายกหน่อยไหม
ได้ค่ะ เห็นบอกหงุดหงิดหงุดหงิดหงุดหงิดด้วยนะ
ผมบอกนะผมบอกนะเมื่อวานเนี่ยนายกหลังประชุมครม.อ้อเมื่อวานมีประชุมสองวงวงแรกคสช.
ค่ะ
สายๆหน่อยประชุมครม.
ครม.
บ่ายๆ ที่โพเดียมตัวเดิม นายกก็คนเดิม
อ่า
ไป speaking ตรงนั้น เมื่อวานเขาเห็นอาการหงุดหงิดฮึดฮัดอึดอัด พลุ่งพล่าน ตลอดรายการเลย
ต้องคุยหลายเรื่องอะ
และมีความรู้สึกว่าจับอารมณ์ได้ว่าอารมณ์เสียกับสองเรื่อง หนึ่ง
พระธรรมชโย
สอง
ถ่านหิน
ถูกต้อง
นะคะมีแซวนักข่าวด้วยบอกปิดจมูกเป็นธรรมชโยหรือไง
มาจากวัดธรรมกายเหรอ
มาธรรมกายหรือไง
คือมีนักข่าวคนหนึ่งแกแกเป็นหวัดแกก็เอาผ้าคาดปาก
แมสปิดปาก <laughs>
เห็นเข้าแกก็แซว
อ่า
ปิดปากไหม
มาจากธรรมกายหรือไง
มาจากธรรมกายไง
เออ อย่างนั้นนะคะงุนงิดงุนงิด
เอานะ ไปฟังนิดหนึ่งว่านายกพูดเรื่อง โรงไฟฟ้าถ่านหินอย่างไร
ถ่านหิน ค่ะ ไปฟังค่ะ
การชุมนุมคัดค้านโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ก็ดำเนินการไปแล้วตามขั้นตอนนะ ที่ผ่านมาก็ต้องเข้าใจว่าเราให้มีการชะลอในเรื่องของการทำ อี เอ ไว้วันนี้ก็ไม่ให้ไม่ต้องชะลอให้ไปศึกษาทำความเข้าใจกันใหม่ แล้วก็ไปทำ อี เอ ใหม่ถ้า อี เอ มันทำไม่ได้มันก็คือทำไม่ได้ เข้าใจยัง เออขั้นตอนมันมีนี่นะการทำอะไรต่างๆก็ตามมันทำไปทั้ง อี ไอ เอ อะไร อี เอส ไอ เอ อีกแล้วนี้รัฐบาลก็เสนอ เข้าไปในที่สภาในเรื่องของพรบเกี่ยวเรื่องการให้มีคณะกรรมการ ระดับสูงขึ้นมาอีกอีกระดับหนึ่งเกี่ยวทางด้านเกี่ยวเป็นระดับนโยบายยุทธศาสตร์ นะเพราะวันนี้มันทำ อี เอ เป็นโครงการไงผมต้องบอกแล้วมันต้องบุยยุทธศาสตร์ว่าเราจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมของประเทศอย่างไร ทั้งการเกษตรทั้งการอุตสาหกรรมทั้งอะไรต่างแล้วแต่มันต้องมีนโยบายยุทธศาสตร์ทางนั้นลงมาแล้วมันถึงจะมีแผนงานโครงการลงไปข้างล่างเสร็จแล้วก็ไปทำ อี เอ เอ เอช อี เอ ข้างล่างอีกที นะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปวิตกกังวลว่าเออ ใครจะเหมือนกับรัฐบาลถอยหลังถอยเหลืองมันมีมาตั้งนานแล้ววันนี้เราให้ชะลอไปเพราะว่าให้มีคณะกรรมการอะไรล่ะสามฝ่ายใช่ไหมไตรภาคีใช่ไหม ที่ผ่านมาอ้างว่าไตรภาคีไม่ได้มีส่วนร่วมก็ไปร่วมซะสิตอนนี้เดี๋ยวเขาทำต่อก็ไปคุยกันนะทำได้คือได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ ก็ต้องไปหาวิธีการว่าจะทำยังไงเพราะรัฐบาลก็มีหน้าที่ในการจัดหาพลังงานแหล่งพลังงานให้กับประเทศ ถ้าทำไม่ได้มันก็ไม่มีไฟฟ้าใช้ในอนาคตนะแล้วใครจะรับผิดชอบก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ท้ายสุดก็กลับมารัฐบาลนี้รับผิดชอบหรือเปล่า เพราะว่ามันมีโครงการนี้มาตั้งแต่สองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ นะอย่าอย่ายกมันเป็นประเด็นเลยนะ พี่น้องเขาก็กลับไปเขาก็พอใจแล้วนะก็ไปทำ อี เอ เอช อี เอ ใหม่ ก็ใช้เวลาเดิมว่าถ้าทำผ่านมันก็จะอะไรใช้เวลาก่อสร้างกว่าจะได้ใช้งานก็ หกห้ามั้ง มันไม่ได้สร้างอนุมัติวันนี้ผ่านวันนี้ทำวันนี้พรุ่งนี้เสร็จเมื่อไหร่แล้วหกห้าโน่น แล้วทำใหม่เนี่ยก็ใช้เวลาอย่างน้อยก็ปีนึงนั่นแหละ ถ้าสร้างได้นะมันก็ไปใช้หกหกหกเจ็ดนั่น นะเพราะฉะนั้นมันจะทันต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้าภาคใต้หรือเปล่าในด้านฝั่งอันดามันนะ ไปดูรายละเอียดข้างล่างให้ดีแล้วกันนะ เอกสารเราอยู่ไหนไม่รู้เดี๋ยวที่ของเรามีเมื่อกี้เนี่ยไอ้ อะไรที่เป็นแผ่นๆอ่ะ ในของพี่เอามาดิเดี๋ยวให้กันไปชุด ไม่งั้นก็ไม่อ่านไม่ทำเข้าใจกันมันก็ไม่ได้นะ
<laughs> พูดซะยาวเกือบเกือบสามนาทีเกือบเกือบสามนาทีตกลงช่วยผมจับประเด็นหน่อยสิ
พูดยาวมาก ค่ะ ตกลงเท่าที่ฟัง
การก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินกระบี่ไม่ต้องชะลอ
ไม่ต้องชะลอค่ะ
แต่ให้ไปทำการศึกษาใหม่ไอ้คำว่าทำการศึกษาใหม่เนี่ยหมายถึงฉีกผลการศึกษาเดิมทิ้ง
อืม ค่ะ
เริ่มต้นนับหนึ่งศึกษากันใหม่หรือเอาผลการศึกษาเดิมเนี่ยที่ศึกษาไว้แล้วเนี่ย หยิบมาทบทวนแล้วสร้างความมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนประเด็นไหนกันแน่
มันยังดูแบบ
ไม่ไม่ไม่ฟังฟังจากที่นายกพูดอะ
คือรู้สึกว่ามันต้องศึกษาใหม่ คือทำใหม่เลยคืออีเอ
ศึกษาใหม่นะศึกษาใหม่นะโอเคโอเค
เอช เอศึกษาใหม่ไปเลยถ้าทำไม่ได้ก็ไม่อาจจะไม่สร้าง
นะนะ พูดจบละ
อืม
เรื่องโรงไฟฟ้าก็ข้ามไปพูดถึงเรื่องอื่นๆสักพักหนึ่ง
ค่ะ
นายกย้อนกลับมาพูดเรื่องโรงไฟฟ้าอีก
ค่ะ
แต่คราวนี้โอ้โหโดนเต็มๆคือโฆษกไก่อู
ใครคะ โฆษกไออู
โดนเต็มๆคือโฆษกไก่อู คือคือคือหลังจากที่แถลงข่าวกันเสร็จสรรพเรียบร้อย ยังไม่ได้ออกจากโพเดียมตัวตัวเดิมนะก็ยังตัวนั้นนั่นแหละ
อ่าค่ะค่ะ อ่า
ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยตัวเดิม
ค่ะ
นะครับ ท่านนายก ก็
มีการส่งเอกสาร
ส่งส่งเอกสาร โครงการโรงไฟฟ้าถ่านหินให้กับทีมงานโฆษกรัฐบาลเพื่อ
ให้สื่อมาอ่าน
ให้ส่งต่อเพื่อให้ส่งต่อสื่อ
อืม ทำความเข้าใจ
และพูดบางวลีที่ทำให้เสไก่อูเนี่ยสะท้านไปทั้งตัวขาสั่นเลย
สะดุ้ง สะดุ้งเลยนะคะ ประโยคนั้น
คือไปฟังกัน
อ่ะ ไปฟังดีกว่านะคะ
ไว้ใจ แสดงว่าไม่เรื่อง โฆษกพูดแต่ พูดเองดีกว่าเนี่ย ชี้แจงไม่เรื่องไม่เข้าใจสักอย่าง
อ่า บอกว่า
เสียดายเสียดายเสียดายห่างไมค์ไปหน่อยแต่แต่ว่าจับความได้ว่า
มันฟังไม่ค่อยเออ เออ ไม่ค่อยได้ยิน ประมาณว่านายกบอกว่าแสดงว่าการชี้แจงของโฆษกมันไม่ได้เรื่องหรือเปล่า ผมพูดเองดีกว่า ชี้แจงอะไรไม่ได้เรื่อง ไม่เข้าใจสักอย่าง อุ้ยฉันเป็นเสไก่อุยฉันก็แบบสะดุ้งโหยงเลยนะ
โอ้โห เอาละครับเดี๋ยวเราจะต่อสายไปที่คุณบรรจง นะแสหนึ่งในแกนนำ
ค่ะ ที่ต่อตามนะคะ
กลุ่มต่อต้านคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินและเป็นหนึ่งในห้าแกนนำม็อบต้านโรงไฟฟ้าที่ถูกเชิญตัวเข้าค่ายทหารมทบสิบเอ็ด
ค่ะ เข้าค่ายทหาร ค่ะ
อยากรู้เหมือนกัน
เขาคุยอะไรกัน
มติที่ออกมาเมื่อวานจากที่ประชุมรัฐมนตรีมันตรงมันเป็นไปตามที่ตกลงกัน
อืม หรือไม่
ที่ค่ายทหารมทบสิบเอ็ดหรือไม่
ค่ะ
นะฮะเดี๋ยวสักครู่เราจะต่อสายไปที่คุณบรรจง นะแส
จริงๆ โรงไฟฟ้านี้เนี่ยจะต้องเอ่อก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ที่ท่านนายกบอกมีการทบทวนทำ อี เอ เอช เอ ใหม่เนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาอาจจะเลื่อนไปอีกปีหนึ่งคือ สองห้าหกหก หรือว่า สองห้าหกเจ็ด แต่ว่าทางกลุ่มต่อต้านเขาบอกเขาไม่อยากให้มี
เอาละครับไปกันที่คุณบรรจงนะแสแกนนำคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหินครับสวัสดีครับคุณบรรจงฮะ
พร้อมไหมคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณดนัยคุณอุษณีฮะสวัสดีครับ
เอาละครับ มติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาเมื่อวานนะฮะเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่เนี่ย
ครับผม
มันตรงกับที่ตกลงกันที่ค่ายทหารมทบสิบเอ็ดหรือไม่ครับคุณบรรจงฮะ
เอ่อคือถ้าเอาตามที่ที่ท่านนายกแถลงนะฮะกับกับที่โฆษกโฆษกรัฐบาลใช่ไหม
อืม อาค่ะ ๆ ใช่ค่ะใส่ไก่
ครับ
อ่า
อู
คือมันไม่ตรงกันคือคือตอนแรกเนี่ยเราเราคาดหวังลายลักษณ์อักษรใช่ไหมฮะว่า
ไม่ตรง ค่ะ
ให้มันเป็นมติครม.ใช่ไหมครับเอ่อแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อท่านอะไรนะโฆษกพลโทอะไรนั่นน่ะ
สรรเสริญแก้วกำเนิด
อ่าท่านบอกว่ากปชทำเอกสารมาไม่ทัน
อืม
ทำเอกสารที่จะเข้าครม.นู่นนี่นั่นไม่ทันก็
ค่ะ
ก็ออกมาอย่างที่ที่ที่ว่านั่นแหละฮะใช่ไหมทีนี้ก็พูดไม่ตรงกันระหว่างนายกกับโฆษกตอน
ค่ะ
หมายถึงพูดไม่ตรงกันหมายถึงพูดเมื่อวานใช่ไหมฮะ
แรกผมก็หงุดหงิด ใช่ใช่พูดหลังหลังประชุมครม.นะฮะ <coughs> ว่ามันมันไม่สามารถเป็นมติได้เพราะว่าเอกสารเอกสารกปชนำเสนอมาไม่ทัน
ค่ะ อ๋
ทำนองนั้นฮะ
เอ๊ะเมื่อสักครู่ผมฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์หลังประชุมครม.ของท่านนายกท่านนายกเอ่ยคำว่าให้ทำการศึกษาใหม่นะ
อ
ครับผมอันนี้อันนี้คือข้อตกลงเดิมข้อตกลงที่ที่ที่คุยกันนะฮะเพราะว่าเอ่อข้อตกลงเดิมคือต้องต้องเริ่มใหม่
ข้อตกลงเดิมที่ค่ายทหารมทบสิบเอ็ดตกลงกันว่า
คือ ใช่ใช่ก็คือว่าเริ่มเริ่มต้นกระบวนการใหม่เหตุเหตุ
เริ่มใหม่เลย
จะต้องฉีกผลการศึกษาเดิมทิ้งและเริ่มต้นศึกษากันใหม่
เหตุใช่ เหตุ ใช่ใช่
เริ่มนับหนึ่งเลย
เพราะเพราะว่า ใช่เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนเหมือนที่เรารู้กันมีการเกณฑ์กันมีการอย่างเวทีข้อหนึ่งข้อสองจำได้ไหมฮะ
อืม ค่ะ
โอเคแหละฝ่ายคัดค้านก็ก็ใช้ผู้คนมาฝ่ายหนุนก็ใช้กลไกรัฐอะไรพวกนี้นะฮะซึ่งซึ่งมันไม่ค่อยดีแต่แต่ว่านั่นคือมันมีสาเหตุมาจากจากการที่ทำขบวนการที่ไม่โปร่งใสไม่ตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
ๆ ๆ ค่ะ
ครับ
ท่านนายกก็ก็เห็นด้วยว่าควรจะเริ่มต้นใหม่แล้วทำให้ตรงไปตรงมาเอออาจจะ
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่งปีซึ่งโอเคในในการทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เออในรอบของไม่ว่าสิ่งแวดล้อมหรือวิถีชีวิตเนี่ยมันก็อย่างน้อยหนึ่งปีแหละถึงจะแค่สิบสองเดือนเดือนนี้ออกทะเลไม่ได้เดือนนี้
ครับ
low season อะไรพวกนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นท่านพูดตามหลักวิชาการแล้วล่ะ
ครับ
ใช่ไหม
ค่ะ
ครับครับ
แต่ว่าพอไม่บอกว่าเป็นเป็นมติครม.เนี่ย
ลายลักษณ์อักษร อืม
ท่านพลโทสรรเสริญท่านก็อธิบายบอกว่าเพราะกปชทำเอกสารไม่ทันก็ก็ไม่ว่ากันนะก็ไม่
อืม
เอ๊ะเมื่อวานโฆษกไก่อูพูดอย่างนั้นเลยครับว่าคณะรัฐมนตรีไม่ได้มีมติอะไรเพราะว่าทำเอกสารประกอบการการพิจารณากันไม่ทัน
ว่ากัน ผมดูข่าวเขาให้สัมภาษณ์ไทยทีบีเอสเมื่อคืนฮะเมื่อคืนเนี่ยเขาเสียงท่านออกชัดเจนเลยว่ากปช
ตัวโฆษกไก่อูนะครับบอกว่ายังไม่ได้
พูดเอง
ใช่
เป็นมติคณะรัฐมนตรี
ใช่เพราะว่า
เอา
อืม
ชักงง
เอกสารไม่ทันแต่พนายกการที่นายกออกมายืนยันนี่ผมถือว่าต้องต้องให้เครดิตท่านว่าท่าน
อาๆใช่ค่ะ
ตรงไปตรงมาท่านบอกที่ท่านตำหนิพลโทสรรเสริญด้วยว่าแถลงอะไรนั่นเนี่ยใช่ไหมฮะ
อา
พูดพูดไม่รู้
ผมคิดว่า
ๆพูดไม่รู้เรื่อง
เรื่อง
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พูดเองดีกว่า
เออผม ผมก็รู้สึกว่าน่าจะเปลี่ยนได้แล้วนะโฆษกรัฐบาลคนนี้ชักจะเป็นนักการเมืองไปละ
นี่นี่นี่ใจเย็นๆใจเย็นๆคุณผู้ชมอ่ะเอางี้เอางี้เอา
ใจเย็น ๆค่ะ
ไม่ไม่คือเหตุผลที่ผมพูดจริงไงเพราะว่าเอาหลังจากที่คุณไก่อูพูดอย่างนั้นใช่ไหม
งี้เอางี้
ค่ะ
อ่า
ถ้าเราไปตามดู Facebook คุณประสิทธิชัยคุณประสิทธิชัยก็ซัดเลยว่าอย่าตอแหลเพราะว่าคุณก็นั่งอยู่ด้วยในการคุยใช่ไหมล่ะคืนนั้นแหละใช่ไหม
อืม ค่ะ
อ่าเอานี่ผมบอกความลับก็ได้อ่า
อืม
พลโท
เอาอย่าง
อืม
สรรเสริญก็โทรโทรไปดุคุณประสิทธิชัยใช่ไหมว่าทำไมเล่นแรงด่าท่านแรงอะไรทำนองนี้ใช่ไหม
นี้ครับ ห้าห้า อ๋อโฆษกไก่อูโทรไปหาคุณประสิทธิ์ชัยหนูนวล
หลังจากหลังจากโพสต์ Facebook ด่าหลังจากที่ออกมาพูดไง
อา
อ่าใช่ไหมอันนี้ถือว่าวันนี้มันผ่านมาแล้วต้องพูดความจริงแต่ต้องเคารพท่านพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์เพราะว่าก็สื่อสารกันท่านบอกว่านักการเมืองกับ
ค่ะ
ทหารเนี่ยพูดมันใช้ภาษากัน กันไม่เหมือนกัน
คนละภาษา
ค่ะ ๆ
สมมติอย่างนั้นอ่า
ค่ะ
ท่านก็ยืนยันว่าเอาตามข้อตกลงคือ set zero ใช่ไหมฮะก็นี่ก็ก็ต้องต้องต้องขอบคุณท่านด้วยที่รักษาสัจจะและ
ค่ะ
โอเคโอเคถ้าฉะนั้นถ้าฉะนั้นคุณบรรจงขออย่างนี้ดีกว่าคือขนาดนี้บนจอคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยฮะข้อความใน
สัญญา นะฮะ ฮะ
ไลน์ ข้อความใน เอส เอ็ม เอส เนี่ยเต็มไปด้วยคำถามเยอะคือเขาสับสน
อืม
ฮะ
ดังนั้นผมไล่ไล่เรื่องอีกที
ฮะ
มีการพูดจากันระหว่างห้าแกนนำกลุ่มคัดค้านโรงไฟฟ้าถ่านหิน
ฮะ
กับตัวแทนทหารตัวแทนรัฐบาล
ฮะ
ที่ค่ายทหารมทบสิบเอ็ด
ค่ะ
ทางฝั่งของกลุ่มต่อต้านก็ประกอบด้วยห้าแกนนำที่ถูกเชิญเข้าค่ายนั่นชัดเจนซึ่งมีคุณบรรจงอยู่ด้วย
ฮะ ฮะ
ทางฝั่งตัวแทนรัฐบาลตัวแทนทหารที่มาคุยด้วยนั้นนะครับก็จะมีใครบ้างครับมีมีพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิด
ฮะ ผู้การไฟฟ้า และหรือพลังงานใช่ไหมฮะ
มีรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็
พลังงาน
รัฐมนตรี
คุณไก่อู
มีมีพลเอกอนันต
พลังงาน
คุณไก่
พร
อ่าคุณไก่อูอะไรเนี่ยใช่ไหม
มีมีมีแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็คือพลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์
อ่าอ่า คงสมพงษ์ฮะ
หลักๆหลักๆหลักๆสามคนนี้
อืม
ใช่ใช่นอกนั้นก็เอ่อฮะ
มีรัฐมนตรีอนันตพรพลเอกอนันตพรมีโฆษกรัฐบาลเสไก่อูแล้วก็มีแม่ทัพภาคที่หนึ่งคือแม่ทัพแดงนะฮะ
ใช่ฮะ ฮะ ฮะ ถ้าพี่
ค่ะ
พลโทอภิรัชต์คงสมพงษ์สามคนที่เป็นตัวหลักนะฮะ
แดงฮะ ฮะ ฮะฮะ
บทสรุปก็คือเขาพูดชัดใช่ไหมทางฝั่งนู้นใช้คำว่า set zero ใช่ไหม
คือคือก็
เริ่มใหม่
ต้องคือ set zero น้องประสิทธิชัยมาพูดทีหลังตอนแรกคือก็คือเริ่มต้นใหม่อะฮะยก
ใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่
เพียงไปใช้ภาษาอังกฤษเออ อ่าเริ่มต้นใหม่เพราะเรา
อ๋อเริ่มต้นใหม่
เราเห็นว่ากระบวนการที่ผ่านมาเนี่ยมันมันไม่ชอบธรรมส่วนเนื้อหาที่มัน
อืม
ที่มันทำให้อธิบายว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเอ่อมันราคาถูกเนี่ยมันไม่ได้ไม่ได้บวกไอ้ที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
external cost นะฮะขอขอโทษเช่นว่า
ค่ะ
โอเค
เอาอาทิตย์ชาวประมงหายไปเนี่ยคุณคิดมูลค่าเท่าไหร่ อ่าพื้นที่เรียมซาไซต์เนี่ยถ้ายกเลิกไปมูลค่ามันเท่าไหร่
อืม
โอเคโอเคได้
ท่านถ้ารวมไอ้สิ่งพวกนี้เข้าไปเนี่ย
ครับ
มูลค่าของโรงไฟฟ้า ถ่านหินกระบี่เนี่ยที่บอกที่บอกว่าจะทำให้ราคาถูกเนี่ยมันไม่จริงไง
โอเค
เพราะฉะนั้นการที่การที่จะเริ่มต้นใหม่เรายอมว่าถ้าผ่านกระบวนการตรงไปตรงมาถูกต้องใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เออแล้วก็ยังยังคิดว่า อี ไอ เอ คุณประเมินคุณมีระบบมอนิเตอร์ที่จะไม่ให้กระทบเนี่ยเราก็ไม่ได้ถึงกับปฏิเสธนะฮะเราเรา
โอเค
อืมก็ยอมรับ
ยอมรับเพียงแต่เราขอกระบวนการให้มันโปร่งใส
โอเค
ค่ะ
โอเค
เพราะว่าถ้ากระบวนการโปร่งใสแล้วพวกผมออกมาพวกผมก็ถูกสังคมตำหนิอยู่แล้ว
โอเค
ค่ะ ๆเข้าใจค่ะ
ใช่ไหมครับก็แค่นั้นเองตรงไปตรงมาซึ่งผมคิดว่าท่านนายกก็แฟร์ที่ที่รับฟังเรื่องนี้แล้วเห็นบอกว่าโอเค
โอเค โอเคโอเค โอเค
ที่ผ่านมาเนี่ยไตรภาคีสามฝ่ายใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
ที่ถูกนำเสนอไปพลเอกวิราชท่านก็ส่งไม่หมด อ่าดรเรนูจันทร์ประสาทซึ่งเป็นกรรมการไตรภาคีก็ออกมาพูดกับสาธารณะชัดเจนว่า ไม่ได้เอาข้อสรุปของไตรภาคี
ครับครับครับ
นั้นวันนี้เราก็เรียกร้องบอกว่าในกระบวนการทำใหม่เนี่ยให้มีคณะกรรมการออกมา
ครับ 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 ครับ
ชุดหนึ่งใช่ไหมซึ่งท่านนายกก็รับใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับ
ว่าให้มีคณะกรรมการซึ่งผมคิดว่าท่านก็แฟร์แล้วแหละ ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันมาไม่แฟร์ตอนไก่อูมันจะบิดนี่แหละหรือท่านก็พยายามจะพูดมันเป็น
โอเคโอเคเดี๋ยว
โดนตำหนิไปแล้ว
ภาษา
เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นคุณบรรจงย้ำอีกครั้งว่าตัวแทนทหารตัวแทนรัฐบาลวันนั้นที่ม
โดนตำหนิไปแล้ว
ทบสิบเอ็ด
set zero เลยฮะ set zero เริ่มเริ่มต้นใหม่เริ่มต้น
ใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่ใช้คำว่าเริ่มต้นใหม่
ใช่ ครับผมเริ่มต้นใหม่เลยทุก
อา
ความหมายที่เข้าใจตรงกันทั้งสองฝ่ายและม็อบยอมสลายก็คือ
กระบวนการ ใช่
เริ่มศึกษาผลกระทบกันใหม่
ใช่ ครับผม
คือฉีกอันเก่าทิ้งไปเลย
ถูกไหมถูกไหม
ถูกไหมคะ?
ทั้ง อี ไอ เอ และ อี เอช ไอ เอ นะมีสองตัวนะฮะ
อา ค่ะ ๆ ๆ
ตรงนี้จึงเป็นที่มาของการที่คุณประสิทธิ์หนูนวลหนึ่งในห้าแกนนำออกมาใช้คำว่า
อ่ะ
set zero ถูกไหม
ใช่ใช่
อืม
พอคุณประสิทธิ์หนูนวลใช้คำว่า
ใช่ใช่
set zero ปั๊บไก่อูเสไก่อูก็ออกมาประชะดะเต็งทันทีไม่ใช่ไม่ได้ให้
พูด
set zero ใช้คำนั้นไม่ได้
อืม
อ่านั่นแหละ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 
ก็เลยเป็นปัญหา
จึงเป็นปัญหาขึ้นมาในความสับสน
ใช่
อา สุดท้ายนายกก็มาเคลียร์
ใช่
อย่าง
ใช่
สุดท้ายนายกก็
ที่บอก
ใช่ใช่
มาเคลียร์เมื่อวานที่นี่นายกมาเคลียร์เมื่อวานฟังแล้วจับความมันอย่างไรเมื่อวานก็พูดขัดกันอีกระหว่างโฆษกรัฐบาลกับนายกเหรอ
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่านายกบอกก็เริ่มต้นใหม่ไงก็ที่บอกว่าเนี่ยโฆษกชี้แจงยังไงไม่ทำให้ไม่เข้าใจจำได้ไหม
อืม อืม ๆไม่เข้าใจ
ที่ท่านไปตำหนินิดหน่อยนะฮะซึ่งผมคิดว่า
อ่า
อืม ๆ
เออผมคิดว่านั่นแหละ
ฟัง
อ่า
ของจริง
ฟังนายกแบบนี้ทางคุณบรรจงก็สบายใจแล้วถูกไหมคะ คือเริ่มต้นใหม่จริง
ครับ
ๆ แล้วนะตอนนี้นะ
ใช่เพียงแต่มันเหลือยิงเงื่อนไขเดียวไงที่คือเป็นมติครม.ไงฮะตาม
อ่ะเรืออะไรคะ อ๋อที่บอก คืออยากให้เป็นมติครม.จะสบายใจมากกว่านี้
อ่าแล้วทีนี้เนี่ย ใช่แต่ว่าทางพี่แดงหรือว่าพลโทพิรัตน์ท่านบอกว่ามันเป็นคล้ายๆว่ามันมันเป็นคำคำบัญชาของท่านนายกแล้วแหละอันนี้ถึงถึงไม่เป็นมติเออคือคือท่านพูดในทำนองว่า
ก็ถือว่าได้แล้ว
เออคือท่านเป็นทหารนะใช่ไหมว่าเป็น
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ๋อ
ที่ที่
หลังประชุมค
อืม ๆๆ
อธิบายพวกผมนะ
รม.หลังจากนายกแถลงหลังจากเสไก่อูไปพูดซ้ำให้สับสน
อ่าฮะ
มีการสอบทานไปที่พลโทอภิรัตน์ไปถามแม่ทัพแดงว่าเอ๊ะมันหมายความว่าอย่างไร
ใช่ใช่ใช่ อ่าแล้วท่านก็
อืม
แม่ทัพแดงพลโทอภิรัตน์ก็บอกว่าไม่อยากไม่ต้องไปสนใจพิธีกรรมมติครม.นายกพูดอย่างนั้นมันเป็นคำบัญชาจบแล้ว
บอกว่ามันมันเป็น อ่า มันเป็นบัญชาเออเป็นบัญชาอะไรทำนองนั้นนะ
ว่าท่านเป็นทหารด้วยคำไหนคำนั้น
อ๋อความหมายคือตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ ครับผม
แสดงว่ามีการโทรไปเคลียร์กับแม่ทัพแดงด้วย
เออก็ก็โทรสอบถามกันว่าทำไมเป็นอย่างนี้อะไรทำนองนั้นนะฮะพี่
ถูกไหมคะ อ๋อ
อ๋อวันนี้พลโทอภิรัตน์มีบทบาทสูงมากเลยนะเนี่ย
สูงมากเลยนะ
ผมว่าท่านก็ลูกผู้ชายนะตรงไปตรงมาอะไรที่รับได้ก็รับไม่ได้ตอน
เออ
อืม ๆ ๆ ๆ
แรกเนี่ยก็มีต่อรองจะไม่มีฝ่ายนู้นเสนอว่าให้ผู้ชุมนุมกลับก่อนแล้วก็ปล่อยพวกผมทีหลังใช่ไหม
อืม อืม
ค่ะ ๆ
ทีนี้ก็ <laughs> ทีนี้ก็เอ้า ชาวบ้านก็ไม่ไว้ใจได้จบก็ต้องก็ต้องปล่อยทีนี้ท่านบอกว่าเอาโอเคก็ก็เอาคือผมคิดว่าท่านตรงไปตรงมานะเป็นเป็นคนที่ตรงไปตรง
อืม
อืม
มานะก็ก็
อาค่ะ
อืมอืม
มีเครดิตอยู่ผมก็โอเคไม่มีลายลักษณ์อักษรก็มีมีลายลักษณ์อักษรก็
ค่ะ ๆ
อืม
ค่ะอา
ก็ถูก
อืม
งั้น
หลอกมาเยอะแล้วชีวิตนี้ก็ถูกหลอกอีกทีก็เป็นอะไรไปแต่ว่าก็ก็ท่าน
อืมอืมอืม
ท่านก็เป็นนายทหารก็ก็ลองเชื่อดู
แม่พูดน่าสงสารจังคุณบรรจง
รออีกทีไหม เออ หลังจากนี้
ถูกหลอกบ่อยถูกหลอกบ่อยเหรอคุณบรรจง
ก็ก็เคยถูกบ้างตอนสมัยท่อก๊าซชนะพวกผมก็ถูกหลอกแล้วว่าให้ไปชุมนุมแล้วก็โดนตีจนระเบิดเติดเตงมาแล้วก็ไป
อ๋อค่ะ
อืม
อา ค่ะ ค่ะ
อืมอืมอืม
แต่วันนี้ก็โอเคนะผมคิดว่าท่านก็มีเหตุมีผลแล้วก็เราก็มีเหตุมีผลเราก็ไม่ต้องการจะแบบค้านแบบหัวชนฝาเรายอมรับในระบบแต่เพียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
แต่ว่าอะไรที่มันไม่โปร่งใสแล้วมันไม่ถูกต้องเนี่ยมันมันไม่ได้มันเพราะผล
ค่ะค่ะ
อืม
เสียหายมันจะระยะยาวแล้วไม่ใช่กระทบเฉพาะชาวประมงที่ผมทำงานด้วยหรอกกลุ่มนัก
ค่ะ
อืม
ธุรกิจท่อง
อืม
อืม
เที่ยวรีสอร์ทโรงแรมเนี่ย
เอา
มันเป็นลูกโซ่หมดเลยนะคะ
เอาเอา
อ่าอันนั้นในภาพพื้นที่แต่ในภาพรวมเนี่ยไม่ว่ารายได้จากแหล่งท่องเที่ยวกระบี่พังงา
โอเค โอเค โอเค
ค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยใช่ไหมเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นแหล่งที่เพิ่ม
ค่ะค่ะ
จี ดี พี ประเทศอันดับสามนะต้นๆนะ ถ้าเราทำลายเสียแล้วแล้วลูกหลานเราจะเอายังไงอ่ะไม่ต้องพูดถึงเรื่องเทคนิคว่าไอ้บิทูมินัสหรือซับบิทูมินัสที่จะเอามาเป็นพลังงานเนี่ยใช่ไหมมลภาวะมันรุนแรงยังไงสารตกค้างปรอทแคดเมียมนี่
ค่ะ อืม
มาเป็นขี้เถ้าแล้วคุณจะเอาไปไหน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะไอ้ extra supercritical ที่บอกว่าเทคโนโลยีสูงสุดน่ะมันที่ว่า
โอเค
อ่ะ
พิสูจน์ก็ว่า
โอเค
เอาเป็นว่าตอนนี้หลังจากนี้ก็คงจะต้องรอดูว่าการตั้งไตรภาคีที่ท่านนายกบอกนะประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมอะไรยังไงให้มันโปร่งใสเราก็ไม่ได้คัดค้าน
จะดีอ่ะ ใช่ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
ถ้ามันออกมาโอเคเราก็ยินดีให้สร้าง
ใช่
ถ้าไม่โอเคก็จบไปที่ท่านนายกบอกนะคะ
ก็ก็ก็ ใช่ก็ ก็ก็พิสูจน์กันตรงนั้นให้ตรงไปตรงมากันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
แต่ด้วยความเคารพครับคุณบรรจงครับผมได้ชอบคิดข้ามช็อตผมนึกถึงย่อหน้าสุดท้ายของหนังชีวิตเรื่องนี้นะครับต่อให้ศึกษาใหม่อีกกี่
ฮะ
อ่ะสม
ครั้ง มันก็จบไม่ได้หรอกเพราะว่ากลุ่มของคุณบรรจงนะฮะ ในกลุ่มความคิดกลุ่มความเชื่อของคุณบรรจงอย่างไรก็ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินจะศึกษาใหม่กี่ครั้งก็ไม่เอา
ก็ไม่เอา
ถูกไหมฮะ
เหรอคะ
เอ่อผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผมนะมันมันมันเป็นเป็นเทรนสากลมันแล้วท่านนายกเองก็ยอมรับประเด็นนี้จำได้ไหมฮะนายกก็ไปเซ็นเรื่องสัญญาปารีสเรื่องลดโลกร้อนเอาไว้แล้วถ่านหินมันอยู่ในเงื่อนไขลดโลกร้อนหรือเปล่าหรอก
เข้าใจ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 ไงเข้าใจไง ฮะ เออ โอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจผมจึงบอกว่า
ฮะ
ศึกษาใหม่จะศึกษาอีกกี่ครั้งกลุ่มของคุณบรรจงก็คัดค้านอยู่ดีอะยังไงก็ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินคำถามก็คืออย่างไรก็ไม่เอาโรงไฟฟ้าถ่านหินแต่ก็ยอมรับว่าภาคใต้ต้องมีการผลิตไฟเพิ่ม
อืม
ใช่ใช่
ดังนั้นเราจะเพิ่มการผลิตไฟจากอะไรดีครับ
ถ้าไม่ใช่
จากอะไร
ผมคิดว่า
ถ่านหินถ้าไม่ใช่
ดีฮะ
ข้อเสนอมีอยู่สองสามตัวคือข้อเสนอแรกก็คือว่าเราปฏิเสธการใช้ฟอสซิลเพราะว่าผลกระทบนี่มันไม่ต้องพูดกันแหละพูดกันเยอะแล้วล่ะ
ถ่านหิน
โอเคจบละจบละ
อ่าอ่าอันนี้จบตัด
อ่าอัน
จบละ
ทิ้ง
อ่าอันที่สองเนี่ยการรวมศูนย์พลังงานเนี่ยประเด็นแรกก่อนที่บอกว่าไฟฟ้าปักใต้จะดับเนี่ยอันนี้จบแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าที่บางสะพานเมื่อปีที่แล้วเนี่ยมันดับเพราะมันมันโดนไฟฟ้าผ่าใช่ป่ะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันที่สองเนี่ยวันนี้พลังงานสำรองนี่เราเกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะอันที่สามเนี่ยเรื่องพลังงานทดแทนเนี่ยมีข้อเสนอตั้งเยอะแยะใช่ไหมฮะ
ค่ะ
การน้ำมันปาล์มลงราคาชาวบ้านต้องมาทุกประท้วงรัฐบาลรัฐบาลต้องซับซิดี้เอา กระบี่ก็บอกว่าตรงนี้เปลี่ยนเป็นพลังงานได้ใช่ไหมฮะ อ่าทีนี้ถ้าไม่รวมศูนย์ก็เป็นพื้นที่อื่นอีกถ้าสงขลาบ้านผมไม่ต้องพูดแล้วมันมีแปดร้อยเมกะวัตต์พออยู่แล้ว
ค่ะ
ระบบการไฟฟ้ามันต้องถูกต้องถูกย่อยออกเป็นหน่วยหน่วยหน่วยใช่ไหมฮะสิบเมกะวัตต์อะไรพวกนี้คือการกระจายเรื่องพลังงาน
โอเคเข้าใจละผมนึกภาพออกแล้ว ผมนึกภาพออกแล้วใน
แต่ การตัดสินใจว่าจะเอาพลังงานอะไรมาเป็นพลังงานในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่ให้ อี แก ที หรือการไฟฟ้ามากำหนดฝ่ายเดียวหรือหรือแม้แต่แผน พี ดี พี ใช่ไหม มันต้องมีคนนอกเข้าไปมีส่วนร่วมด้วยใช่ไหมครับ
ครับเข้าใจเข้าใจเข้าใจเอาอย่างนี้ครับระยะสั้นไฟฟ้ามันไม่ขาดหรอก
นี่คือเป็นประเด็นฮะครับผม
อืม
ใช่ใช่
ระยะยาวๆอย่างไรก็ต้องมีการผลิตไฟฟ้าเพิ่มมันเหลือโจทย์ข้อเดียวก็คือจะผลิตเพิ่มจาก
ใช่แน่นอนเนี่ย
วิธี
อะไร
อ่
อะไร
เมื่อสักครู่คุณบรรจงพูดถึงพลังงานทดแทนผมชี้เลยนะ
าประเด็นอย่างนั้นแหละ
พลังแดดพลังลมพลังน้ำมันปาล์มพวกนี้ต้นทุนมันสูง
ฮะ ก็ต้องก็พิสูจน์กันว่าสูงหรือไม่สูงนี่ผมคิดว่าเป็นแค่คำพูดนะมันต้องลองก่อน
ถ้ามันสูงจริงๆนี่จะทำอย่างไรจะรับต้นทุนรับภาระกันได้หรือไม่
ค่าไฟก็เพิ่มนะคะ
ผมผมคิดว่าตรงนี้ในในในพื้นที่เนี่ยเขาเขาจะคำนวณดูว่าขณะนี้เนี่ยถ้ามันสูงเราจ่ายสูงแต่เราเพื่ออนาคตของลูกหลานเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีกว่าเนี่ยผมว่าสังคมสังคมตัดสินใจได้ใช่
อืม มันก็คุ้ม อืม
หมายความว่าถ้าในพื้นที่กระบี่ใช้ไฟจากพลังน้ำมันปาล์มจากพลังแดดพลังลมแล้วต้นทุนมันสูงมากๆ
ฮะ ฮะ
ก็ยินดี
ใช่
คนจังหวัดกระบี่พร้อมรับต้นทุนที่สูงขึ้นไม่ต้องไปกระจายให้กับคนจังหวัดอื่น
ใช่ ใช่ใช่
ยินดีรับไว้เอง
ยอมรับใช่ไหมฮะ
ที่จริงถ้าเราศึกษาของคณะกรรมการไตรภาคีที่ท่านนายกตั้งมาสมัยที่น้องก็มานั่งอดข้าวประท้วงจำได้ไหมฮะครั้งแรกนะฮะ
ค่ะ
อืมอืม
อา ค่ะ
เราไปดูสิฮะว่ามันไม่ได้สูงอย่างที่ที่
อืม โอเค
อ๋อก็ยืนยันว่าอาจจะไม่
ที่พูดกัน
โอเค
ได้สูงอย่างนั้น
อ่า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 
อ่ะแล้วก็คำนวณนี่ฮะราคา
โอเค
อืมๆ
ปาล์มวันนี้ราคาปาล์มเท่าไหร่ถ้าไป
โอเค
ค่ะ
เผาไหม้เท่าไหร่เนี่ย
อืม โอเค
คณะกรรมการไตรภาคีซึ่งผมคิดว่าวันนี้นายกคงคงดูตรงนี้ได้แหละที่กล้าพูดอ่ะที่บอกให้ไตรภาคีเอา
อา
เอาข้อสรุป
โอเค
แต่ แต่ก็ต้องไม่ถ่านหิน
ของไตรภาคีเข้ามา
อา ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมฮะมีมีมีอยู่แล้วผมคิดว่า
ครับ
คือผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยหรือแม้แต่ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณผ่านไปแถวหัวไทรท่าสาลายเห็นไหมฮะ
ครับ ครับ ครับ
ไอไอกังหันลมขึ้นเป็นร้อยแล้วฮะ
ครับ
ใช่ไหมเป็นของเอกชนซึ่งตรงนั้นเนี่ย
ค่ะ
นี่คือทิศทางแต่อีกสองสามปีเนี่ยผมคิดว่าเรื่องถ่านหินนี่ฝังฝังดินไปได้เลยจบ
ครับ ครับ
อืม ค่ะ
ครับเอาละครับคุณบรรจงฮะติดตามกันต่อไปขอบพระคุณฮะ
หนังเรื่องยาว ขอบคุณค่ะ คุณบรรจงค่ะ
ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณฮะคุณบรรจงฮะ
ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผม
คุณบรรจงนะแสนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ่า การ การเป็นแกนนำต่อต้านนะคะ ยืนยันว่ายังไงก็ถ่านหินไม่เหมาะ ควรจะเป็นอย่างอื่นดีกว่า ต้นทุนมันไม่ได้สูงขนาดนั้นหรอก ต้องไปศึกษา
คือคือถ้าให้ทันกับสถานการณ์ข่าวคือรู้ทันข่าวรู้ทันสถานการณ์รู้ทันคนจริงๆนะต้องข้ามช็อตอย่างนี้เลย
อืม
ศึกษาใหม่กี่ครั้งเขาก็ไม่เอา
เขาก็ไม่เอาอยู่ดี
เพราะว่า กลุ่มนี้ยังไงเขาก็ไม่เอาไอ้ถ่านหิน
เขาคัดค้านมาโดยตลอดหัวชนฝา
จะศึกษาใหม่อีกกี่ครั้งเขาก็ไม่เอาผมจึงตัดสินใจข้ามช็อตเลย
ถามเลยนะคะ
คือไม่ต้องอ้อมค้อมไม่ต้องเอิงเอยกันเยอะ
อืม
ข้ามช็อตเลยเอาละครับ
อ่าค่ะเดี๋ยว
ถ้า ไม่เอาไฟฟ้าถ่านหิน แล้วคุณจะเอาไฟฟ้าจากอะไร
อืม
เขาก็บอกพลังงานทดแทนเขาก็พูดถึงน้ำมันปาล์ม พลังลมพลังแดด
ลม แดด
แต่ต้องเข้าใจนะมันมีสองประเด็นที่ต้องคำนึงถึงประเด็นที่หนึ่งก็คือว่าต้นทุนการผลิต
มันจะสูงกว่านะคะ
สูงกว่าหรือไม่รับกันได้หรือเปล่าใครรับภาระต้นทุนที่สูงขึ้น
ค่ะ
สอง ไอ้พลังงานเหล่านี้มันเป็นพลังงานเสริมมันไม่ใช่พลังงานหลัก
หลัก
ไอ้ความไอ้ไอ้ stability เสถียรเนี่ยของมันเนี่ยมันไม่นิ่ง
มัน อืม
ลมเนี่ยลมเพลมพัดน่ะ
บางทีก็มีแดดมีบ้างไม่มีบ้าง
แดด แดดก็ลมเพลมพัดน่ะ
อ่า ปาล์มบางทีก็มีปัญหาอะไรบ้าง
มาก็พูดยากนะ
ค่ะ
ว่าก็ว่ากันที่จริงที่กระบี่เขาก็เคยมีโรงไฟฟ้าถ่านหินนะในอดีตน่ะ
ค่ะ แล้วก็ปิดไปนะคะ
แต่ก็ปิดไปเพราะว่ามันหมดอายุขัยของโรงของโรงไฟฟ้าพอจะมาสร้างใหม่
ค่ะ
สมัยก่อนเขาใช้ลิกไนท์
ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาจะเปลี่ยนเกรดของถ่านหินเป็นอะไรที่มันสะอาดขึ้นก็แล้วแต่แล้วแต่มันเป็นกลุ่มความเชื่อไง
ให้มันสะอาดขึ้น อ่ะ ค่ะ ก็ต้องตามกันยาวๆนะเอาเป็นว่าปีหนึ่งอาจจะหกหก
โอเค
หก เจ็ดอะไรก็ว่ากันนะคะอ่ะเดี๋ยวพักสักครู่นะคะช่วงหน้าเดี๋ยวมาติดตามรายการกันต่อค่ะ
โอเคโอเค